ความมั่นใจ หนึ่งในสิ่งที่ทุกๆคนก็รู้กันดีว่าคืออะไร ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเองครับ แต่ว่าวันนี้เรามาฟังกันดีกว่าว่า ความมั่นใจของแท้มันเป็นยังไง การที่จะบอกว่าเรามีความมั่นใจนั้น เราจะยึดกฎ 3 ข้อนี้เป็นหลักครับ ส่วนใหญ่แล้วกฎ 3 ข้อนี้จะเป็นคีย์หลักในความมั่นใจของทุกๆคนเลยครับ อย่างแรกนะครับ การเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง การที่คุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองครับ เพราะว่าคุณนั้นมีความสามารถอย่างแท้จริง และมีเพียงคุณเท่านั้นที่รู้ ความสามารถของคนเรานั้นขึ้นอยู่กับการกระทำครับ ไม่ใช่สิ่งที่พูดออกมา ต่อให้คุณพูดว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่ได้แสดงมันออกมา มันก็ไร้ค่าครับ ถ้าคุณมีความสามารถจงแสดงมันออกมา แล้วความสามารถที่เราแสดงออกมานั้น จะเป็นความมั่นใจของเราครับ แม้ว่าไม่ต้องมีใครมาชื่นชมก็ตาม นั่นแหละครับ ความมั่นใจที่มาจากความเชื่อมั่น การเคารพในตัวเองและการเคารพต่อผู้อื่นครับ การที่จะมีความมั่นใจนั้น เราต้องมีความเคารพครับ เคารพต่อความเป็นตัวเอง และเคารพต่อความเป็นคนอื่น เราต้องยึดมั่นในตัวเองเป็นหลักครับ แต่ครับ อย่ายึดมั่นแบบหัวชนฝาแบบไม่ฟังใครเลยนะครับ เพราะว่าคำติเตือนของคนอื่น คือหนึ่งในสิ่งที่เราจะใช้พัฒนาตัวเองครับ ถ้าเราไม่ฟังคำเตือนจากคนอื่น เราจะพัฒนาได้ไงนะครับ เราจะหาข้อเสียของตัวเองได้ยังไง นี่คือหนึ่งในสิ่งที่สร้างความมั่นใจครับ เคารพในตัวเองครับ เลิกด้อยค่าตัวเอง นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ คนส่วนใหญ่มักจะชอบด้อยค่าตัวเอง หรือชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่เก่งกว่า แต่มันเป็นเรื่องไร้สาระครับ การที่คุณไปเปรียบเทียบกับคนที่เก่งกว่า คุณลองเปรียบเทียบตัวคุณเองกับตัวคุณเมื่อวานสิว่า วันนี้คุณทำได้ดีกว่าเมื่อวานหรือเปล่า แล้วพรุ่งนี้คุณจะทำได้ดีกว่าวันนี้ไหม อันนี้คือการให้เกียรติตัวเองมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ยิ่งถ้าคุณพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ คุณนั่นแหละครับที่จะเป็นคนที่เก่งที่สุด 3นะครับ คุณต้องมีมาตรฐานครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีมาตรฐาน คุณจะเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงมากครับ มาตรฐานของคนเราไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเปรียบกันง่ายๆคือเรื่องการเรียนครับ หากเรามีตั้งแต่เกรด F จนถึงเกรด A เกรด F คือตกมากกว่า F คือผ่าน ถ้ามาตรฐานของคุณอยู่แค่ว่าขอแค่ผ่าน F เวลาที่คุณผ่าน F มาคุณจะภูมิใจครับ แต่ว่าไม่มาก ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นความรู้สึกโล่งใจครับ แต่ถ้าคุณตั้งมาตรฐานไว้ว่าคุณอยากได้ C หรือมากกว่า C ถ้าคุณได้ D หรือ F คุณจะรู้สึกเศร้าครับ คุณจะรู้สึกว่าคุณยังดีไม่พอ คุณต้องพยายามมากกว่านี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ C หรือมากกว่า คุณจะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากๆเลยครับ มันจะไม่มีความโล่งใจอยู่เลยครับ เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่า คุณต้องได้ C หรือมากกว่า และความพยายามที่ทำมาทั้งหมดจะเป็นความสุขในตอนท้ายครับ นั่นคือรางวัลของคนที่มีมาตรฐานครับ ส่วนคนที่มีมาตรฐานต่ำนะครับ ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างแย่นะครับ การที่คุณวางมาตรฐานไว้ต่ำเกินไป เพราะว่าคุณจะไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ครับ เพราะว่าคุณจะย่ำอยู่ที่เดิม คุณจะไม่กล้าที่จะเดินต่อหรอกครับ ความพยายามคุณจะน้อยลงเรื่อยๆ การที่คุณอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานนั่นคือจุดที่แย่ครับ อย่าลืมนะครับ มาตรฐานคือสิ่งที่สำคัญ และนี่ก็คือความมั่นใจนะครับ คุณมีความมั่นใจหรือยัง แสดงให้ผมดูสิ อย่าพูดให้ผมฟัง